สวัสดียามเช้าๆ เอามาวางเนาะเตี้ยไป เตี้ยไป เตี้ยไป ลืมเอาขากล้องมา สวัสดียามเช้าๆนะคะ ลืมเอาขากล้องมา วางเตี้ยไป โอ้ยยุงกัดแก้มอีกแล้ว ขอโทษขออภัย จามแต่เช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอโทษที สวัสดีค่ะ สวัสดีเมื่อเช้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่แตงโม สวัสดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแต่เช้า ขอบคุณมากมายนะคะ พี่โคชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พอดีเพนเนี่ยลืมเอาขากล้องมา มานั่งสูงไปเดี๋ยวเพนจะย้ายที่ก่อน โอ้ยไม่ได้เตรียมเลย ไม่ได้เตรียมเลย เดินมา เดินมาแล้วลืมเอาขากล้องมา เดี๋ยวนั่งตรงไหนจะเหมาะๆตรงนี้เหมือนเพนจะนั่งเตี้ยไปเดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ เอาเขียงไปวางดีกว่า เอาเขียงวาง <laughs> เอาเขียงแม่มาลอง เอาเขียงแม่มาลองให้สูงนิดนึงเพราะเตี้ยไปหน่อย โอเค อย่างนี้จะน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวจะหันไปให้ดูอันธรรมชาติบ้าง